ดูดปากท่าที่วันนี้กินนะเห็นโยเกิร์ตอนมันเย็นสันขนูะมันเย็นหบอชากายหรอ Dạ ôm mưa Má!

เช well. pues <e บอะอืมเซฟบห่ออืมเชฟกินดีก็เข้ากับเมนยยเกิร์นี่ย อนอนช่องแก้วที้ช่องแก้เจนนารงเพาบาี้น่เป็นเสยเอ๊สหนูหันสอบตัวหนู่นสบหนูหันี่เปขาไปซื้อเลขหนู่ดายังเจ๊มันนี้เลขออกแค่นีะลักยังยองเจ๊ออกลัก บ1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 4 0 1 4 4 1 4 1 2